ทำความรู้ตัวเต็มเปี่ยมบริบูรณ์อยู่กับร่างกายของเรา ตื่นเช้ามา มันต้องรักษาเวลาสม่ำเสมอ รักษาเวลา ในการประกอบ กระทำความเพียรเดินโยกมนั่งสมาธิเนี่ย มันเป็นชีวิตจิตใจของนักปฏิบัติภาวนา นักปฏิบัติภาวนา คนที่บำเพ็ญบุญบารมีปุญญาธิการ สูงส่ง จนได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนะ ท่านจะยึดมั่นในปฏิปทาการเดินโยกมนั่งสมาธิเนี่ย การตื่นยามเช้านี่ ประกอบความเพียรพยายาม เจริญจิต เจริญจิตให้ยิ่งเจริญสติ เจริญสมาธิให้ยิ่ง ปัญญา พิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้ยิ่งนี่ ท่านจะรักษาเวลาสม่ำเสมอ แม้นอนดึกขนาดไหนก็ต้องตื่นเช้า ตี 3 ตี 4เนี่ยยัง ไอ้นั่นมันยังขี้โหลแล้วล่ะ ถ้านอน4 ทุ่มนู่นก็ตื่นตี 2นอน5 ทุ่มก็ตื่นตี 3นั่นน่ะ ผู้ประเสริฐทั้งหลายนั่นน่ะ ท่านก็ทำกัน มาอย่างนี้ตั้งไหนแต่ไรมาแล้ว ไม่ใช่ธรรมดา ว่าต้องเห็นประโยชน์กันจริงๆความเพียรตื่นยามเช้าตี 3 ตี 4มันเป็นการยืนพื้นไว้ได้ ไม่ให้มันล่มจม แต่ท่านนั่งเพ่งใจ ท่านนั่งหลับหูหลับตาก็จริง แต่ท่านจะเพ่งอยู่ในกายในลมหายใจจนเป็นสมาธิเพ่งดู ร่างอาการ32กายเวทนาจิตธรรมน่ะ ใจของท่านสว่างไสว ไม่ธรรมดา เราพยายามของเรา ถ้าเรารู้ว่าเราชอบหลับก็นั่นเนี่ย จ้องมันก็ไปพิจารณา อยู่ที่กระดูกศีรษะเราอย่างเดียวก็ได้กระดูกศีรษะ พิจารณากายส่วนบนอย่างเดียวเฉพาะ กระดูกขากายกระดูกศีรษะ บริเวณนี้ก็ใช้ได้ ถ้าเราชอบหลับ ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้าไม่หยุดยั้ง รับรู้ลมเข้าออก ในปลายจมูกของเราก็ได้ ดูลมกระทบทำความรู้สึก ให้นิ่งๆดูลมกระทบ ในปลายจมูก สลับกับการพิจารณากระดูก ศีรษะกระดูกขาใหญ่ก็ได้ จิตมันก็จะตื่นดีถ้าเข้าใจ ทำ ให้เห็นความต่าง หนังหุ้มกระดูกศีรษะ ก็เป็นอาการอันหนึ่ง ผมทุกเส้นก็เป็นอาการอันหนึ่ง กระดูกขากรรไกรก็เป็นอาการอันหนึ่ง กระดูกศีรษะก็เป็นอาการอันหนึ่ง ให้เห็นความต่าง ให้เห็นความต่างของมัน มันมีความต่างอยู่แล้ว เนี่ยพิจารณากาย ลิ้นของตัวเองก็เป็นอาการอันหนึ่ง หนังก็เป็นอาการอันหนึ่ง ความคิดก็เป็นอาการอันหนึ่งให้เห็นความต่างของมัน มันชอบง่วงก็ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้าของเราไม่หยุดยั้งลองดู ถ้ามันชอบง่วงนะ ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้านั่นนะ เต็มใบหน้าแล้วก็ดูลมกระทบปลายจมูกของเรา ดูลมเข้าออกในปลายจมูกริมฝีปาก ขึ้นถึงดั้งจมูกแหละ หรือว่าดูลมกระทบ นั่นก็ได้ ดูลมเข้าออก ตรงริมฝีปาก ถึงดั้งจมูกแหละ ทำความรู้สึกแล้วก็ดูให้ชัดๆมันก็จะหายง่วง การลมเดินลมช่วยรู้จัก พิจารณาของเราได้ จิตใจมันก็จะสว่างไสวของมัน เห็นความไม่เที่ยง น่าเบื่อหน่าย สิ่งต่างๆแล้วเราจะไม่ อยู่อย่างตายใจ ไม่อยู่อย่างตายใจกับชีวิตสังขารร่างกาย เพราะว่ามันแก่ มันมีความแก่ความเจ็บความตายในที่สุด เราจึงไม่อยู่อย่างตายใจ กับมัน ร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียนอยู่เป็นประจำเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะตายใจได้ ไม่อยู่อย่างตายใจ ทำสมาธิสลับกับการวิเคราะห์พิจารณาซ้ำๆซาก พิจารณากระดูกขากรรไกรบ้างหนัง หุ้มห่อกระดูกศีรษะบ้างพิจารณากระดูกศีรษะบ้างนั่นแหละ พิจารณารอบด้าน ระหว่างพิจารณากระดูกพิจารณาหนัง ศีรษะ หนังกระดูกหุ้มกระดูกศีรษะพิจารณากระดูกศีรษะ พิจารณาฟัน จิตความคิดมันเกิดขึ้นทำอารมณ์เกิดขึ้นก็ ให้เห็นความต่างจากกระดูก พิจารณาจิตพิจารณาธรรมอารมณ์เลย นั่นแหละ กำหนดให้มันกระชับกระชับต่อไป รู้เท่าทันทำความรู้สึก ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทั้งร่างกาย ทำความรู้สึกเต็มกระดูกศีรษะเรานั่นแหละ พิจารณากระดูกศีรษะเป็นอารมณ์ เอากระดูกศีรษะกระดูกขากรรไกรกระดูกฟันลิ้นของเรานั่น เอาเป็นอารมณ์ของสติปัญญา หนังหุ้มกระดูกศีรษะนั่นนะเอาเป็นอารมณ์ของสติปัญญา เข้าใจไหม เข้าใจไหมว่าเอาเป็นอารมณ์ เอาเป็นอารมณ์ของสติปัญญา ก็คือสติก็ระลึกสิ ระลึกได้ ถึงกระดูกขากรรไกรถึงหนังหุ้มกระดูกศีรษะ สติระลึกได้ถึงมันสมอง ถึงกระดูกศีรษะ ระลึกได้ถึง กระดูกขากรรไกรระลึกได้ถึงกระดูกฟันระลึกได้ถึงเนื้อลิ้น ระลึกแล้วก็พิจารณา ให้เห็นความต่าง สติเป็นตัวระลึก ปัญญาเราก็เห็นความต่างนั่นแหละ เห็นความต่าง พิจารณาเฉพาะส่วนกระดูกกะโหลกศีรษะ เฉพาะกายส่วน ศีรษะก็ได้ กลับไปกลับมานั่นแหละ ให้มันเป็นอารมณ์ของสติของปัญญารอบรู้ รอบรู้ลักษณะ รูปร่างหน้าตาของลิ้นรูปร่างหน้าตาของฟันรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกร รูปร่างหน้าตาของกระดูกศีรษะ รูปร่างหน้าตา ของลูกตา ของเส้นผมทุกเส้นรูปร่างหน้าตาของหนังอย่างเนี้ย ให้รอบรู้ เอาเป็นอารมณ์ของสติปัญญาได้หมดเลย แล้วมันจะมหัศจรรย์เราพี่นายกันนะเดี๋ยว มันจะค่อยๆรู้ขึ้นมา มัน ระลึกพิจารณา ดำริ ระลึกพิจารณาอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆรู้ขึ้นมา เพิ่มพูนความรู้ปัญญาขึ้นมา เจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญาขึ้นมา ตั้งใจ สลับกับพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกยาวเลยพิจารณากายเฉพาะส่วนศีรษะก็ใช้ได้เหมือนกัน จิตมันจะสว่างไสว แล้วความคิดอะไรเกิดขึ้นมันก็พิจารณาได้หมดพิจารณากายก็ เวทนาความสุขความทุกข์ในจิตใจเกิดขึ้นก็พิจารณาได้ ส่วนสมองก็พิจารณากระดูกศีรษะ พิจารณาความคิดพิจารณาเวทนาทางจิต พิจารณา ธรรมอารมณ์น่ะมันสำคัญทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้ยากแล้วก็ขณะหนึ่งก็มาพิจารณาดูลมเข้าออก ถ้ามันไม่ง่วง ถ้าง่วงก็ยิ่งคิดวิเคราะห์อยู่อย่างนั้นแหละ คิดวิเคราะห์ จ้องดู อาการง่วงมันก็เกิดที่ศีรษะอยู่แล้วล่ะ ให้เห็นว่าจดจ้องดูลักษณะของอาการง่วงที่ศีรษะ อาการง่วง ก็ไม่ใช่กระดูก กระดูกก็ไม่ใช่ว่าความง่วง หนังหุ้มกระดูกศีรษะ หนังหุ้มกระดูกกระโหลก หนังหุ้มกระดูกกระโหลกก็ไม่ใช่ความง่วง ต่างอันต่างจริงให้เห็นความต่างของมัน ความง่วงก็เป็นลักษณะหนึ่งก็เกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่เที่ยง ให้เห็นความเป็น ไม่ใช่เรา หนังหุ้มกระดูกก็อย่างหนึ่งกระดูกขาไกกระดูกศีรษะก็คนละอย่างลิ้นก็อย่างหนึ่งกระดูกฟันก็คนละอย่างไม่ใช่อาการของความง่วงอาการของความง่วงเนี่ย มันแทรกเข้ามามันเกิดจากธาตุ มันเกิดจากธาตุขันธ์แปรปรวนนั่นน่ะ มันก็ไม่ใช่เรามันก็ไม่เที่ยง ในเมื่อมันเกิดอาจจะเกิดจาก อาการของธาตุขันธ์ส่วนสมองมันแปรปรวนน่ะ ก็อาการธาตุขันธ์ที่แปรปรวนก็ไม่เที่ยงความง่วงมันก็ไม่เที่ยงไม่ใช่เรา พิจารณาในทำนองนั้นน่ะ เอาใจพิจารณาสิ พิจารณาตรง ส่วนกระดูก กายส่วนศีรษะสลับกับดูลมปลายจมูกก็ได้ มันก็จะตื่นตัวแล้วขึ้นมาแล้วล่ะ จิตมันก็จะตื่นตัวขึ้นมาทันที รับรู้เพื่อสมาธิรับรู้เพื่อปัญญา สลับกันไปอยู่อย่างนั้นน่ะรับรู้เพื่อสมาธิก็เป็นหนึ่งเดียว รับรู้ประคองอยู่ที่ลมกระทบปลายจมูกจุดเดียวเนี่ย นานๆไปมันก็สงบ ปราศจากความคิดและปรุงแต่งของมัน แล้วก็รับรู้ ลักษณะอาการของหนังรับรู้ ลักษณะอาการของกระดูกขาไกกระดูกศีรษะ สลับกันอย่างนั้นน่ะอันนี้รับรู้เพื่อปัญญา รับรู้ลักษณะของมัน ของผมทุกเส้น ของหนัง ของกระดูก ขาไกกระดูกศีรษะ ของลูกตา มันก็ไม่เหมือนกับกระดูกลูกตา เนื้อลิ้นก็เป็นอาการอันหนึ่ง ก็ไม่เหมือนกับกระดูกที่ศีรษะไม่เหมือนกับกระดูกขาไกนั่นน่ะ รับรู้พิจารณาในทำนองนั้น นั่นคือรับรู้เพื่อให้เกิดปัญญา รับรู้เพื่อให้เกิดความสงบก่อนรับรู้อยู่จุดเดียว รับรู้ลมปลายจมูกจุดเดียวอย่างนั้นนานๆไปมันก็จะสงบ ปราศจากธรรมอารมณ์ปราศจากความคิด สลับกับการรับรู้เพื่อให้เกิดปัญญาสลับกันเช่นนั้น พยายามกำหนดอยู่อย่างนั้น กำหนดให้มันต่อเนื่อง พยายามกำหนดอยู่อย่างนั้น อย่าไปละลดละการกำหนด ให้เทียบเคียงกันข้างในข้างนอก อาการของความง่วง นั่นนะมันเป็นอาการอันหนึ่ง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ว่า มันจะทำให้เราหกล้ม มันจะทำให้สติปัญญาเราหกล้มนั่นน่ะเราก็ต้องเพิ่มสติปัญญาเพิ่มขันติความอดทนความเพียรพยายามของเรา มันไม่เกิดทั้งวันหรอกความง่วง ถ้ามันเกิดทั้งวันก็ไม่ต้องไปทำมาหากินกันหรอก ถ้ามันเกิดมันตลอดทั้งวันก็นอนทั้งวันน่ะ ที่จริงแล้วเราถ้าเราเคลื่อนไหวอิริยาบถเคลื่อนไหว เราเคลื่อนไหวไปทำนู่นทำนี่ความง่วงมันก็หายได้เหมือนกันน่ะ มันเกิดชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้เที่ยงอะไรเลย มันเป็นสภาวะธรรมของมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันมีแต่สภาวะธรรมทั้งนั้นในกายในจิตใจทั้งหมด ที่จริงแล้ว สีสันต่างๆของร่างกาย กายในกายอาการ สีสันสีของผม สีของผมสีดำ สีของฟันก็สีของกระดูกฟัน ก็สีขาว กระดูกมันก็สีขาวทั้งหมด พิจารณาความเป็นสีสีมันก็เป็นสภาวธรรม สีของผม สีของขนสีของเล็บสีของฟันสีของหนังก็บางคนก็ผิวขาวก็เป็นสีขาว บางคนคนผิวดำก็สีดำ มันเป็นสภาวะธรรม มันก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเหมือนกับสภาวะเย็น สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นความอึดอัดน่ะมันเป็นสภาวะธรรมทั้งหมดนะ สีสันของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกก็เหมือนกันเป็นสภาวะธรรมข้างนอก เป็นสภาวะธรรมข้างนอกเท่านั้นน่ะ ก็เหมือนกับสภาวะธรรมในกายนั่นแหละ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย มันเป็นสภาวะธรรมแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ให้เห็นความต่างอย่างนั้นนะ มันจะเกิดปัญญาจริงๆมันจะเรืองปัญญาเสมอรุ่งเรืองเจริญด้วยปัญญาจริงๆถ้าคนตาบอดมันจะไม่เห็นสีสันต่างๆสีสัน ของผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกกับสีสันใบไม้ต้นไม้มันก็ไม่ต่างอะไรกันอ่ะ มันก็เหมือนกับสีสัน ที่มีอยู่ใบที่มีอยู่ที่ใบไม้ที่มีอยู่ต้นไม้นั่นแหละ คนตาบอดมันไม่เห็นสีสันเหล่านี้ แต่คนตาบอดก็ ถ้าเข้าใจเจริญกรรมฐานมันก็จะ เห็นความรู้สึกในกายได้อยู่ ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นเขาจะรู้โดยธรรมชาติของเขาอยู่ ถ้าเขารู้จักเจริญสติปัญญาพิจารณาแล้วก็ เขาก็จะเห็นสภาวะธรรมในกายได้ สภาวะธรรมในกายคือมันจะสัมผัส เห็นด้วยความรู้สึกของจิตไง มันจะไม่เห็นได้ด้วยตา สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนะ กับคนตาบอดกับคนไม่ตาบอดมันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นนะมีเหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่รู้ภาษาเรียก ว่าอันนี้คือสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายแต่จิตของเขาก็รู้โดยธรรมชาติอยู่ รู้ถึงความร้อนความเย็นความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ในร่างกายนั้นอยู่ความอึดอัดเขาก็รับรู้โดยธรรมชาติของเขาอยู่ เราจะพิจารณาโดยความเป็นสภาวะธรรมได้เลย คนตาบอดกับคนไม่ตาบอดเนี่ย รับรู้ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ในร่างกาย ความอึดอัดได้เหมือนกันหมด แต่เพียงแต่ว่าเขาจะรู้จักเจริญสติปัญญาหรือเปล่าเขาก็รับรู้อยู่โดยธรรมชาติอยู่ถามว่าเขาก็รับรู้อยู่คนตาบอด แต่เขาไม่รู้ ถ้าเขาไม่ได้ฟังคำสอนถ้าเขาไม่รู้ภาษาเขาไม่รู้จักภาษาทางธรรม ท่านให้เจริญสติปัญญาในสิ่งเหล่านั้นให้ได้สติปัญญาในความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ในร่างกายนั่นน่ะ เขาไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะเขาไม่รู้เรื่องราวของการเจริญสติปัญญา ไม่รู้จากการ ให้ได้สติปัญญาในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้น มันไม่เหมือนกับคนปกติถ้าคนปกติเนี่ยมันฟังธรรมะมันรู้เรื่องไง มันสามารถเจริญสติปัญญาพิจารณาความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ในร่างกายนั้นได้ แล้วมันสามารถเห็นสภาวะธรรมในโลกนี้ได้ ตามความเป็นจริง คนที่ตาไม่บอดเนี่ย แต่ถ้าคนตาบอดเนี่ย เขาบอดแต่ตาแต่ว่า ถ้าเขาได้เกิดได้ยินได้ฟังคำสอนเกิดรู้จักเจริญสติปัญญาพิจารณาดูสภาวะ ธรรมในกายของเขาก็คือความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นน่ะเขาจะรับรู้โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว กายในกายไง เขาจะเห็นความรู้สึกตรงนั้นอยู่ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายเขาจะเห็นอยู่ แต่คนเป็นน่ะมัน ควรที่จะได้ปัญญาดี คนตาบอดกับคนไม่ตาบอดมันก็มีเหมือนกัน ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ ในร่างกายความสบายก็ตามความไม่สบายในร่างกายก็ตาม ความอึดอัดก็ตามมีเหมือนกันหมดเลย แต่เขารู้จักเจริญสติปัญญา ในสภาวะความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ ความสบาย ไม่สบายในร่างกายนั้นแล้วเนี่ย ความอึดอัดเนี่ยเขาก็ประเสริฐเลยทีเดียว เขาก็เป็นพระอริยบุคคลได้เหมือนกัน เรียกว่ารู้จักกำหนดแกนในของสภาวะธรรมในกาย แต่คนตาไม่บอดมันก็ควรที่จะได้สติปัญญามาก พิจารณารอบรู้ทั้งกายนอกกายใน ทั้งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นร่างกระดูก คนตาบอดเขาจะไม่เห็นรูปร่างเขาจะไม่เห็นรูปร่างของผม ขนเล็บฟันหนังรูปร่างเนื้อรูปร่างกระดูก เขาจะไม่รู้เขาจะไม่เห็นเขาไม่รู้จักหรอก แต่คนตาดีเนี่ยมันเคยเห็นมันก็จำได้รูปร่างของกระดูกของผมขนเล็บฟันหนังในกระดูกมันรู้จักคนเป็นน่ะ แต่คนตาบอดเขาไม่รู้จัก คำว่ารูปเนี่ยเขาจะไม่รู้จัก รูปผมขนเล็บฟันหนังในกระดูกเขาไม่รู้จัก แต่เขาก็พอรู้สึกได้อยู่ว่านี่คือรูปร่างเท่านั้น เขารู้สึกได้อยู่ว่านี่คือรูปร่างอยู่ นี่คือรูปร่าง เขาพอจะรู้จัก ว่านี่คือรูปร่าง แต่ รูปร่างความเป็นผมขนเล็บฟันหนัง รูปร่าง หน้าตาของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก เขาจะไม่รู้โดยชัดเจนแต่เขาจะรู้โดยความรู้สึก อย่างพอเวลาเขาสัมผัสสัมพันธ์กับร่างกายของเขาอะ อย่างพอเวลาความร้อนเกิดขึ้นเขาก็รู้ ความเย็นเกิดขึ้นเขาก็รู้ความอ่อนความแข็ง ในร่างกายเขาก็รู้ฟันกระทบกันความแข็งเขาก็รู้ เขาสัมผัสสัมพันธ์กับร่างกายของเขาส่วนเนื้อหนังมันเป็นส่วนนิ่มส่วนอ่อนเขาก็รับรู้อยู่ ความอ่อนเขารับรู้อยู่ เกิดมือเขาไปคำ ร่างกายส่วนที่เป็นกระดูกส่วนแข็งกระดูกศีรษะอย่างเนี้ยเขาก็รับรู้ถึงความแข็งตรงนั้นอยู่ แต่เขาจะไม่รู้จักรับรู้ด้วยสติปัญญาเท่านั้น ถ้าเขาไม่ได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนทางศาสนา แต่ถ้าเขาได้ยินได้ฟังคำสอนทางศาสนาเขาจึงจะรู้จัก เจริญสติปัญญา รับรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญา กายนอกสีสันของผมขนเล็บฟันหนังในกระดูก ก็เหมือนกับสีสันของใบไม้ต้นไม้น่ะ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แกนในก็เหมือนกันนะมันเป็นวัตถุธาตุ แต่พิจารณารอบรู้กาย ให้มัน ปัญญามันเจริญขึ้นตลอดได้ ทำความสงบสละการพิจารณาเช่นนั้น ตั้งใจกำหนดจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนะเนี่ย ดวงตาในมันต้องไม่บอดไง ความง่วงถ้ามีขึ้นมามันก็มีเหมือนกันหมดแหละ คนตาบอดหรือไม่บอดก็ตามเวลามันเกิดความง่วงก็จะมีเหมือนกัน ความสุขความทุกข์ในกายก็มีเหมือนกัน แต่ใจมันบอดหรือเปล่า ถ้าใจมันมีสติปัญญา พิจารณาความง่วงความสุขความทุกข์ในกายได้มันก็ ใจมันไม่บอด ได้สติปัญญา ในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ ความสบายไม่สบายในร่างกายได้สติปัญญาในความง่วง ได้สติปัญญาในอาการของความง่วงนั้นได้ มันก็ประเสริฐเลยสิ พอมันได้สติปัญญาไม่ประเสริฐได้ไงก็มันได้สติปัญญา ในสิ่งเหล่านั้น ก็มันได้สติปัญญาในสภาวะเย็น ในสภาวะความร้อนความอ่อนความแข็ง ความสุขความทุกข์ในร่างกาย ความสบายไม่สบายในร่างกายน่ะความอึดอัดน่ะมันได้สติปัญญาในสิ่งเหล่านั้น มันได้สติปัญญาในความง่วง อย่างน้อยนั่นกายในลักษณะกายกายในกายเวทนาในเวทนานั่นน่ะ หรือได้สติปัญญา ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก โดยความเป็นรูปร่าง โดยการพิจารณาให้เห็นรูปร่างของผม ทุกเส้นรูปร่างของฟันรูปร่างของเนื้อรูปร่างของกระดูกรูปร่างของหนังอะไรพิจารณาความเป็นรูปร่างของมัน พิจารณาความเป็นรูปร่าง ของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกพิจารณา ความเป็นสภาวะ รูปร่างของผมขนเล็บฟันหนังในกระดูกสภาวะรูปร่างของผมเป็นอย่างไร สภาวะรูปร่างของฟันเป็นอย่างไรรูปละ สภาวะรูปร่างของหนังเป็นอย่างไร สภาวะรูปร่างของ กระดูกขากรรไกรเป็นอย่างไร สภาวะรูปร่างของ กระดูกศีรษะกระดูก ไหปลาร้ากระดูกชายโครงทุกส่วนเป็นอย่างไร สภาวะรูปร่างของความเย็นสภาวะรูปร่างของความร้อน มันเป็นอย่างไร ให้ได้สติปัญญาพี่นะ สภาวะรูปร่างของความง่วง มันเป็นรูปร่างของมันอยู่ แต่มันเป็นรูปร่างของความรู้สึก สภาวะรูปร่างของ ความร้อนความอ่อนความแข็งอ่ะ ให้รู้จักหน้าตาของมัน สัมผัสสัมพันธ์กับเนื้อหนังของเรานิ่มๆเนี่ย มันก็คือรูปร่างของ สภาวะความอ่อน รู้จักพิจารณา มันจะได้สติปัญญา ในสภาวะธรรมเหล่านี้ หัดแยกแยะให้ละเอียด สภาวะรูปร่าง ของความสุขความทุกข์ในใจ สภาวะรูปร่างของสัญญา สภาวะรูปร่างของความคิดดี ของความคิดที่ไม่ดี ของความคิดที่เป็นกลางๆมันเป็นรูปร่างของมันอยู่เหมือนกัน ความคิดนี่มันก็เป็นรูปอย่างหนึ่งเหมือนกันมันเป็นขันธ์ห้ามันเป็นทั้งนาม มันเป็นทั้งนามธรรมด้วย เป็นทั้งรูปด้วยเหมือนกันนามรูปคือความคิดอ่ะ มันคิดขณะแรกมันก็เป็นนาม เมื่อมันจินตนาการจนเป็นภาพขึ้นมามันก็เป็นรูปนามรูปในจิตอันนั้นเป็นนามรูป ส่วนของจิต อันนั้นเป็นนามรูปส่วนของจิต ที่มันเกิดดับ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 อยู่อย่างนั้น แต่สภาวะนามรูปครั้งแรก คือจิต ที่เป็นตัวมาถือปฏิสนธิ มาเกิด เพราะมันมีความสืบต่อ เพราะมันยังทำลายความสืบต่อไม่ได้ ถ้ามันทำลายความสืบต่อลงได้ทำลายธาตุรู้ทำลายจิตดั้งเดิมของตนได้ มันจะไม่มีการมาสืบต่อ การสืบต่อให้เกิดรูปร่างกายรูปร่างโครงกระดูกก็จะไม่มี ความสืบต่อของ เวทนา สัญญาสังขารความคิดนึกความทรงจำต่างๆวิญญาณการรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย การรับรู้ของความคิดนึกทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะไม่มีการปรากฏขึ้น ที่มันสืบต่อไม่หยุดก็เพราะมันยังดับ เหตุไม่ได้ มันยังไม่รู้จักดับเหตุ ดับ ไม่ให้มันสืบต่อ มันยังไม่รู้จักตัดจากดับความสืบต่อของ จิตเจตสิกของความรู้สึกนึกคิดของผู้รู้นั้น มันก็เลยสืบต่อไม่หยุด เราก็กำลัง หัดหยุดยั้งมัน หัดพิจารณาละวางมัน รู้จักตัดความสืบต่อของมัน พิจารณาอยู่อย่างนั้นแหละ กายของเวทนาความคิดมั่ง พิจารณาอยู่อย่างนั้นระลึกพิจารณาอยู่อย่างนั้น ทำได้หมดยืนเดินนั่งนอนทำอยู่ทั้งวัน ไม่เกี่ยวกับอะไร